สวัสดีครับทุกคนพบกับผม พี่ เก่งนะวันนี้พี่เก่งจะมา แนะนำวิธีการใช้ชีวิตแบบให้คุ้มค่าภายใน <laughs> 1 วันเราจะชีวิตยังไงให้คุ้มค่านะ เก่งวิธีบอกนั่นก็คือเวลาเราเลิกงานมาเราต้อง มาซักผ้า <laughs> นี่ ใน1 วันเราใช้ชีวิตอะไรเพื่อน <laughs> นี่เห็นไหม เราใส่เสื้อมาแล้วก็ต้องมาซักเอง <laughs> เสื้อของเราเนาะ นี่ตอนนี้ฝนมันกำลังจะตกแล้วนะดูดิ มันครึ้มมาเลยไหม ครึ้มไหมครึ้มแล้ว นี่ก็6 โมงกว่าแล้วเลยเนาะ เดี๋ยวพี่เก่งจะถอดเสื้อตัวนี้ ตากดาใส่มันละ เจ็บ นี่ครับทุกคน รอยรถชนมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่ ยังไม่หายบวมเลยไม่รู้ว่ามันช้ำ ดูแขนบวม อุ้ยแต่ก็มันก็เจ็บอยู่นะไม่ได้ไปโดนมันแต่ก็ไม่ได้ปวดอะไร ไปเดี๋ยวเรามาซักผ้ากันดีกว่า นี่พี่เก่งถอดเสื้อออกเลยเด้อใส่ เดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำเนาะนี่โอ้โห ชีวิต ใช้ยังไงให้มันคุ้มค่า ในแต่ละวัน <laughs> เติมเต็มแล้ว เดี๋ยว รอน้ำเต็มกระมังก่อนเดี๋ยวเราค่อยใส่แฟบ มา ขั้นตอนต่อไป ใส่ผงซักฟอก แต่พี่เก่งเรียกแฟบ โอ้ ใส่มาโหดไม่น้อย เรามาขยำกันเลยดีกว่า เพราะบ้านพี่เก่งไม่มีเครื่องซักผ้า นี่แหละเครื่องซักผ้าของพี่เก่ง ประหยัดไฟ สบายใจ เครื่องซักผ้าอะไรที่ไม่กินไฟ นี่ก็คือนี่แหละซักมือนี่เอง เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาล้างผ้ากันซักไปแล้วไวไหมล่ะ ซักไปแล้วแล้วก็มาล้างน้ำเปล่า อาบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานำไปตากเลย ตาม พี่เก่งมา เดี๋ยวพี่เก่งพาไปตากผ้า ทุกคน เสร็จแล้ว นี่ ไหนๆ นะ ตากผ้าเสร็จแล้ว เรียบร้อย เห็นไหมล่ะครับ วิธีการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าภายใน 1 วัน <laughs> นั่นก็คือทำงานบ้าน ซักผ้า หุงข้าว ล้างจาน <laughs> บอกเลยว่าเป็นการใช้ชีวิตที่คุ้มค่ามากเลยนะครับผม เป็นวิธีที่ดีที่พี่เก่งมาแนะนำทุกคนนะ เหมือนดูคลิปนี้ไม่มีสาระสักเท่าไหร่ และมันก็ไม่มีสาระนั่นแหละ เอาละครับทุกคน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่เก่งด้วยนะครับเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เห็นไหม เรียบร้อย ฝนจะตกเปียกผ้าแล้วหรือเปล่าเนี่ย นี่ชื่อ บ๊ายบาย